Marked a location.
เอาละครับสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะ
Okay.
เพื่อนมาร์คฝั่งไหนก็ไม่รู้นะ หาปืนก่อน นี่ไง ปืนดีๆหน่อย
ปัง
อยากได้ปืน ดี พี นะ นี่ไง เจอละ
Okay.
เก็บก่อน ปืนโหด
Nope.
นี่ไง เรียบร้อย น่าจะบอทนะ ยืนทำไรเพื่อน โอ้มายืนซุ่มเลยอะบอท
ปัง
โอ้ยเพื่อนยิงอะไรอะ เพื่อนเพื่อนยิงอะไร ไปกัน โอ้ยอยู่ไหนนะ นั่นไง วิ่งละ
Nope.
อืมโดน
Marked a location.
ไม่นอกนะโอ้ย เรียบร้อยโดนเพื่อนเรายิงนะ น็อกไปแล้วตัวหนึ่ง ปาไฟไปก่อน บุกเลยเพื่อนเอาปืนมาเออ ลืม
ปัง
ไปไหนละ ตัวน็อกตัวหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้
Nope.
เอ้า นี่ไง เรียบร้อย เอ้าตัวนกไปไหนแล้วเนี่ย ตัวนกไปไหนแล้วเพื่อน
Nope.
เฮ้ยใครอะ มีคนอีกนี่นู่นเห็นละ หลังเสาไฟ นะไปไหนละนู่นไงวิ่งละเสื้อเหลือง
ปัง
เรียบร้อย มายืนเอียงยิงอยู่นะ <laughs> นี่เก็บของตามสเต็ป
Nope.
เออ โอ้ยเอาของมาแอบเพียบเลย โอ้โหไอตัวที่น็อกเมื่อกี้แน่นอนเลย โอ้โหดูมันดิ โอ้โหไม่อยากให้เพื่อนได้ของนะ
ปัง
ใครอ่ะ น่าจะบอทนะ ซ้ำเลย นี่ไง ยิงบอทขอให้บอก อย่างไวอ่ะ
Nope.
ยืนเฉยทำไมเพื่อน โอ้ตรงนี้ของเพียบเลย มาให้เพื่อนก่อน
I got supplies.
โอ้โห แม่งของ โอ้ย งู เรียบร้อย โอ้โห นอน ซุ่มเลยเนี่ย
I need some rune crystals.
โอ้แอบก่อน
Okay.
ไม่รู้มีกี่ตัวนะ เฮ้ย นั่นไง เรียบร้อย โอ้โห นอนซุ่มอย่างเงียบอ่ะ มีอีกไหม น่าจะมี โอ้ย ไม่โดนนะเพื่อน
ปัง
นุ้ย
Nope.
ไม่โดนสักนัด โธ่ ไปแล้ว ไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหน ไปแล้ว ซ้ำเลย วงบีบแล้วนะ น่าจะวิ่งเข้าวงแล้วมั้ง
Enemies ahead!
โอ้ไม่กล้าวิ่งไปกลัวมันยิงหลัง เข้าวงยังไม่รู้ ขึ้นดูก่อน อ้าว โอ้หายไปไหนแล้วไม่รู้
Enemies ahead!
ต้องเข้าวงแล้วอ่ะ โอ้เข้าไม่ได้นะ คนเยอะมากเลยอ่ะ ใครยิงอ่ะ โอ้ยเพื่อนเราโดนแล้ว
Enemies ahead!
นี่ไงตัวเสื้อเหลืองเมื่อกี้ อยู่บนเขา
Enemies ahead!
โอ้โห ยิงเพื่อนเราแล้ว ไปเลยบุก บังอาจยิงเพื่อนเราเหรอ นายบังอาจยิงเพื่อนเราเหรอ
Thank you.
นี่ไง เรียบร้อย โอ้ยิงเพื่อน โอ้ย โอ้โห เพื่อนตายเลยอ่ะ
ปัง
ขอโทษเพื่อน โอ้นี่ก็เคาะจังเลย
Nope.
โอ้โห ต้องเข้าวงแล้วนะ โอ้ไปไงดีเพื่อน โอ้ปั๊มยาก่อน โอ้ยิงใหญ่เลยอ่ะ เพื่อนไปละ ไปด้วย โอ้เบอร์สี่ โอ้โห ต้องเข้าวงแล้วอ่ะ โอ้โห โล่งมากเลย จะโดนไหมเนี่ย โอ้เอ้ยเอ้ย โอ้ไม่ใช่เรานะ โอ้โห เบอร์สี่ โอ้โห เข้าวงไม่ได้ ปั๊มยาก่อน โอ้โห เข้าไงดีเพื่อนเบอร์สาม เฮ้ย นั่นไง
Marked a location.
เรียบร้อย โอ้ย ยิงไม่โดน ปั๊มยาก่อน โอ้ย นึกว่ากล่องนะเมื่อกี้ โอ้
Nope.
ย นึกว่ากล่อง ออก ไปเลยเพื่อน
Head to the safe zone.
ไปเลยเพื่อน ไม่ต้องชุบหรอก
Head to the safe zone.
เข้าวงไปเลยเพื่อน
Head to the safe zone.
เอื้อ เอาละก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ